ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ ครับพ่อใหญ่กิkonpataibanครับ อ่ามื้อนี้ก็อยู่กลางสวนมัน นะครับพี่น้อง ช่วงนี้ลมหนาวก็กำลังเริ่มเข้ามาเนาะครับเนาะ นะครับดูแลสุขภาพให้ดีด้วยครับพี่น้อง เอฟ ซี ขอบคุณสำหรับการติดตามเนาะครับ พ่อใหญ่กิเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่กินะครับ ช่วงนี้พี่น้องเกษตรกรเฮาผู้ปลูกมันสำปะหลังนะครับก็กำลังเริ่ม ทยอย ขุดมัน นะครับเอาหัวมันไปขายขายหัวแหน่ขายมันเป็นมันเส้นแหน่ นะครับพอดีผม มีข้อมูลตารางเปรียบเทียบให้พี่น้องได้เบิ่ง นะครับระหว่างปีกายนี่กับปีนี้ นะครับเมื่อวานที่ผ่านมาเนาะนะครับ นะครับสำหรับสิบเจ็ด ที่ผ่านมากับสิบเจ็ดปีก่อนราคาต่างกันจะได้ครับมาเบิ่งกันครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ สำหรับตารางเปรียบเทียบราคามันเส้นส่งออก นะครับเปรียบเทียบระหว่างปีหกห้ากับปีหกหก นะครับ ผมจะลองเปรียบเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับได้ฟังได้ชมนะครับเนาะ ครับในจังหวัดชลบุรีนะครับอำเภอเมืองอำเภอบ้านบึง นะครับสิบเจ็ดพฤศจิกาหกห้า นะครับราคาแปดบาทสิบตังค์ถึงแปดบาทยี่สิบสตางค์นะครับ ส่วนวันที่สิบห้าพฤศจิกาหกหก นะครับราคาเก้าบาทยี่สิบตังค์ นะครับสิบเจ็ดพฤศจิกาหกหกราคาเก้าบาท นะครับ บางปะกงครับบางปะกง สิบเจ็ดพฤศจิกาหกห้า นะครับ ราคาแปดบาทสิบห้าถึงแปดบาทยี่สิบห้าสตางค์ครับพี่น้อง นะครับ มาสิบห้าพฤศจิกาหกหก นะครับราคาแปดบาทห้าสิบถึง อ่าเก้าบาทสิบสตางค์นะครับ มาสิบเจ็ดพฤศจิกาหกหกนะครับราคาก็มาอยู่ที่แปดบาทห้าสิบถึงแปดบาทแปดสิบสตางค์นะครับ ส่วนบางไทรพระนครศรีอยุธยานะครับ อ่า สิบเจ็ดพฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับอยู่ที่ แปดบาทยี่สิบถึงแปดบาทยี่สิบสองสตางค์ครับพี่น้อง อ่ามา สิบห้าพฤศจิกายนหกหกนะครับแปดบาทห้าสิบถึงแปดบาท ถึงเก้าบาทสิบสตางค์ครับ มาสิบเจ็ดพฤศจิกายนหกหก ก็มาได้ แปดบาทห้าสิบถึงแปดบาทแปดสิบสตางค์นี่ก็ถือว่าลดลงครับ ครับนครหลวงนะครับอำเภอนครหลวง นะครับ สิบเจ็ดพฤศจิกาหกห้านะครับ มา แปดบาท สิบตังค์ถึงแปดบาทยี่สิบตังค์ครับสิบห้าพฤศจิกาหกหก แปดบาทเก้าสิบถึงเก้าบาท นะครับ มาสิบเจ็ดพฤศจิกาหกหกนะครับกับแปดบาทแปดสิบถึงแปดบาทเก้าสิบนี่ก็ถือว่าลดนะครับเนาะ ครับอ่านอกจากนั้นก็ยังสิมีตารางเปรียบเทียบมันหัว ที่เขาหายขายเป็นหัวอ่าเป็นเป็นเปอร์เซ็นต์แป้งยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง นะครับยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบเจ็ดพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับจังหวัดชลบุรี สองบาทเจ็ดสิบห้าถึง สองบาทเก้าสิบห้าสตางค์นะครับ มาสิบห้าพฤศจิกาหกหกนะครับสามบาทยี่สิบห้าถึงสามบาทสามสิบห้าตังค์ นะครับมาสิบเจ็ดพฤศจิกาหกหก นะครับสามบาทยี่สิบห้าถึงสามบาทสามสิบห้าสตางค์ครับพี่น้อง ครับมาจากวัดระยองครับ สิบเจ็ดพฤศจิกายนหกห้า นะครับ อ่า สองบาทเก้าสิบห้าสตางค์ครับ มาสิบห้าพฤศจิกายนหกหก นะครับกาสามบาทยี่สิบห้าถึงสามบาทสามสิบห้าตังค์นะครับตามด้วยสิบเจ็ดพฤศจิกายนหกหก นะครับสามบาท ยี่สิบยี่สิบห้าถึงสามบาทสามสิบห้าตังค์นี่ก็ถือว่าอยู่โตในในสองหมื่นนี้นะครับ อาฉะเชิงเทราครับ ฉะเชิงเทรา สิบเจ็ดพฤศจิกายนหกห้า นะครับสามบาทสิบตังค์ถึงสามบาทสิบห้าตังค์ นะครับมา อ่า สิบห้าพฤศจิกายนหกหกก็สามบาทสามสิบถึงสามบาทสี่สิบสี่สตางค์ นะครับมาสิบเจ็ดพฤศจิกายนหกหกก็สามบาทห้าสิบห้าถึงสามบาทแปดสิบห้าสตางค์ก็ถือว่าขึ้นนะครับเนาะ สาแก้วครับสาแก้ว สาแก้วสิบเจ็ดพฤศจิกายนหกห้า นะครับก็อยู่ที่ราคา สองจุดเก้าห้า บาท นะครับถึง สามจุดหนึ่งห้า บาทนะครับ อามาสิบห้าพฤศจิกายน อ่าหกหกนะครับ สาม บาทห้าสิบตังค์ถึงสามบาทถึงสามบาทแปดสิบห้าสตางค์ครับพี่น้อง มาสิบเจ็ดพฤศจิกายนหกหกก็สามบาทห้าสิบห้าถึงสามบาทแปดสิบห้าตังค์ นะครับก็ถือว่าเปรียบเทียบถือว่าขึ้นเนาะ ครับนครราชสีมานะครับ สิบเจ็ดพฤศจิกายนหกห้านะครับสองบาทแปดสิบห้า แปดสิบตังค์ถึงสามบาท สามสิบห้าสตางค์ นะครับมาสิบ ห้าพฤศจิกายนหกหกนะครับสามบาทสามสิบห้าตังค์ถึงสี่บาท นะครับก็มาสิบเจ็ดพฤศจิกายน หกหกนะครับสามบาทสามสิบห้าตังค์ถึงสี่บาทห้าสตางค์ก็ถือว่าขึ้นครับ อามากาฬสินธุ์ครับพี่น้องกาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์นี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี่สองบาทเก้าสิบถึง อ่าสามบาทสามสิบห้าตังค์นะครับมาสิบห้าพฤศจิกายน หกห้าเอ้ยหกหกครับขออภัยครับหกหก อ่า สามบาทห้าสิบตังค์ถึงสามบาท แปดสิบตังค์นะครับมาสิบเจ็ดพฤศจิกายนหกหก นะครับก็สามบาทห้าสิบห้าสตางค์ นะครับนี่ก็ถือว่าลงนะครับในแต่ละมือนะครับเนาะ แต่อยู่ประมาณนี้นะครับมหาสารคามครับพี่น้อง มหาสารคาม สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามบาทนะครับถึงสามบาทสามสิบห้าสตางค์ นะครับมาสิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก สามบาทห้าสิบห้าสตางค์และสิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพัน ห้าร้อยหกสิบหก สามบาทห้าสิบห้าสตางค์ขอนแก่นครับ ขอนแก่น สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสามบาทยี่สิบ มาสิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก สามบาทเก้าสิบและ สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อย หกสิบหก ครับสามบาทเก้าสิบครับพี่น้องครับ นะครับที่ก็คือข้อมูลที่ผมได้ นำมานะครับ แชร์สู่พี่น้องนะครับเกี่ยวกับราคามันสำปะหลังว่าจะเป็นมันเส้น หรือว่ามัน หัวขายหัวนะครับโดยแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ได้ข้อมูลมาจากตะวัดต่างๆนะครับเมื่อวันที่สิบเจ็ด นะครับจะได้ก็ฝากขอบคุณพี่น้องที่ติดตามผมนะครับหากมีสิ่งใดผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย นะครับพ่อใหญ่กีkonpataiban นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม